วันนี้น้องเราเดินสายออกสื่อทุกคนไปสัมภาษณ์ไปโปรโมทซีรีส์เนาะ เธอน่ารักมาก นางน่ารักมากทุกคนเท่อะปายเท่มาก คือแบบคนอะไรก็ไม่รู้ดูแต่งตัวอย่างเงี้ย เสื้อยืดเฉยๆเสื้อธรรมดาแต่งตัวยังไงก็ดูดีคนอะไรก็ไม่รู้ฉันก็อวยลูกฉันเป็นที่หนึ่งไม่รู้ล่ะ ลูกฉันมันเลิศ ลูกฉันเลิศค่ะ ใครจะยังไงไม่รู้ฉันอวยไว้ก่อนอะใครจะหมั่นไส้ยังไงก็อย่าว่าลูกฉันนะว่าฉันเองจ้ะ ห้ามว่าลูกฉันว่าแม่มันได้แต่ห้ามว่าลูกนึกออกไหม จะปกป้องอ่ะ คุณว่าลูกฉันฉันว่าลูก ฉัน ลูกฉันฉันว่าได้แต่ห้ามใครว่า feel นั้นน่ะ ห้ามเด็ดขาดจ้ะ ลูกฉันไม่ได้นะ ลูกข้าใครอย่าแตะ feel นั้นน่ะ น่ารักน้องออกสื่อน้องสัมภาษณ์วันนี้ไปอยู่ 2-3 รายการไหม ประมาณนั้นค่ะทุกคนเธอน่ารักมาก
มาแป๊บนึงหรือมา
โอ้ยเธอเพิ่งตื่นเหรอเออเราเอาขนมมาให้
อะไรจ้าหนู
เธอหยิบเอา
มีงานอีกแล้วเหรอ
ถุงเหลืองหยิบเลย
หยิบเงินด้วย
เฮ้ยเอ้ย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ตรงนู้นหรือเปล่า
งั้นขอเข้าไปนี้กันนะ
เข้าตึกเมโล
แต่ขอเข้าไปนี้กันนะ
เข้าไง
เนี่ยเดินเข้าไปนี่กันนะ
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
ไปกินที่ไหน
โรงอาหาร
มีเหรอ
นี่ไง เธออย่าหนีงานมาอย่างนี้ ออกทัวร์เหรอ
ทัวร์ค่ะ
ครับ
วันนี้คิดถึงเพื่อนอ่ะ
เดินสาย
เพื่อนไปไหนมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนไปลำบวงสรวงมาหรือเปล่าเนี่ย
นานว่าแล้ว
เดินสายวิ่งอย่างเดียวเลย
วิ่งอย่างเดียวเลยนะวิ่งงานเก่งมากนะทุกคน
มาให้เป่าอีกรอบนึง
มาให้เป่าอีกรอบแล้วโอ้ย
อยากโดนเป่ามาก
มาเป่ากระบอกให้
แล้วเพื่อนรู้ได้ไงว่าเราไปไหนมา
อุ้ยพี่ปังกรแทนตอรี่
หนาว่าแล้ว
อุ้ยอุ้ย เหนื่อยไหม
เธออย่าล้มนะฮาเลยนะ
มีแบบ ขนมปังปิ้งเอาแม่หวานหน่อยไหมสัก3 4 5กล้อง
ตอนเย็นเป็นน้ำใส่กล่องได้โอ้ต้มซุป
เอาก็มีข้าวแบบข้าวไข่เจียวอย่างนี้กินปะมีปะ
เดี๋ยวให้ทำให้พิเศษเลยกล่อง
กล่องเดียวเราแม่ไม่ได้กินนะเนี่ย นี่เนี่ย
กินแล้ว
อ๋อ
กินแล้วกิน
กินอิ่มเลยนะ
ใช่
ก็เราไม่ได้ทำอะไรข้างบนจ้า
เอาน้ำแดงมะนาว
ติดอยู่สองที
เอาน้ำแดงให้กินก่อนได้ไหม
เราไม่ไปทำสุดประตูไงเราก็เลย
เหรอ ไม่น่าหน้าฉ่ำแล้วนะ
แอบถ่ายรูปกันใหญ่เลย
ไม่หรอกพ่อเธอ
อุ้ยแม่ค้าปิดไฟอ่ะ
น้ำแดงมะนาว รับเงินสดหรือโอนขั้นต่ำ200 บาท 313 326 329 342 35 36 18ไม่พอ โอแก้ว180โอนได้ป่ะ180
โอนได้แล้วก็แบบ
เอาเดี๋ยวซื้ออีก20 บาท
พี่ปายซื้อนี่ไง
แม่เปิดไฟหน่อยนะคะ
ไม่มีแล้วไฟอ่ะมันมีแค่นี้
ไม่โกหกเขาเมื่อกี้ปิดไฟแป๊บ
ปิดตรงนู้นปิดตรง คนละที่
คนละที่คนละทางโลก
เราเรียนเสียงเรา
เฮ้ยผมเป็นคนสุพรรณ
เราไม่ได้คนสุพรรณเราคนนคร
สุพรรณหงส์
พันแข้งพันขา
ใช่ หิวแล้วเนี่ยหิวหิว
เราเปรียบเราเปรียบ
ยังไม่ได้กินข้าวหรอ
ยังไม่ได้กินตอนเช้ากินข้าวก็ไข่ต้มแล้วมันก็ ย่อยไปแล้วแม่กินข้าวแต่เช้าเลยปะ
ไข่ต้ม
โกหกปะเนี่ยหลวงตา
สลัดกินหรือยัง
สลัดโลอยู่หน้ารถนะรู้เลยรู้ดิว่าเราชอบกินผัก
ใช่ ก็เห็นเธอชอบกินผักไงก็เลยซื้อผักมา
ใช่ฉันชอบกินผักอยู่แล้วเธอ โอเคไหม
แล้วคือเสียงเป็นไร
มันมีตุ๊กตาบอกว่ารางวัลให้เรานะ
ไปนะ
เอาสลัดโลมาให้แล้วอ่ะ รางวัลอ่ะให้เรา
ไม่ใช่ มันคนโลคนละแบบแล้วโลเขาม้วนเอง ตัวเองซื้อมาใส่กล่องมาอย่างดีอะ
จ้ะ
ใช่เอาหกแก้วนะพี่180
เอาแบบเดียวกันเลยใช่ไหม
แบบเดียวกันเลย แต่ปิ้งอย่างอื่นนี่กินปิ้งขนมปังมันเนี่ย
ขอแบบมีเนย
ทำอะไรที่มันแบบ
ไม่รู้ทำอะไรก่อนดีเลยเห็นไหม
ขนมปังให้เขาก่อนแม่
เขินเขาหล่อใช่ไหม
กี่นาทีนะ
ใช่ซื้อนี่พี่
6 นาทีทันไหมพี่ว่าผมทันไหม
ทันทัน
ไม่ ไม่ได้พี่ถามไม่ได้ถามเขาเนี่ย
เกลียดค่ะ
เขาไม่6 นาทีหรอกเขามีเรียนอยู่แล้วทางนู้นน่ะ เชื่อเถอะ แต่ไหนไอ้ที่ง่ายๆมีก็ไม่กินเลยกินของยาก
มันน่ามีข้าว
กินข้าวเอาข้าวไปกล่องหนึ่ง
อันนี้ของวันไหนครับ
ของวันนี้นะ
แม่
แรงมาก
ไม่ถาม
พอดีละ ของข้าวด้วยกล่องหนึ่งคิดเงินรวมเลย
ทาอะไรเนี่ยขนมปังเนี่ย